อำเภอแม่สอดนะครับเป็นอำเภอทางด้านตะวันตกของจังหวัดตากนะครับ เรามีลูกข่ายที่เราจะต้องดูแลก็ทั้งหมด 5 อำเภอนะครับ แล้วก็เราเป็นเหมือนกับประตูเข้าของโรคต่างๆ จากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ โรงพยาบาลแม่สอดโชคดีนะครับที่โรงพยาบาลแม่สอดได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก กรมสมเด็จพระเทพนะครับ ที่พระราชทานห้อง Negative Pressure ให้เรา มาติดที่ตึกสิรินธรชัยพัฒน์นะครับ
ห้อง True Negative Pressure ที่เราได้รับพระราชทานจากมูลนิธิชัยพัฒนาก็เป็นเครื่องที่ติดตั้งภายใน ICU ทำให้เราทราบถึงพารามิเตอร์ โดยเฉพาะพารามิเตอร์ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความชื้นสัมผัสแรงดันลบ หรือว่าแรงดันบวกนะครับ
โรงพยาบาลแม่สอดมีบุคลากร 1,300 คน มีการติดเชื้อโควิด 740 คน คิดเป็นร้อยละ 56.9 และมีการติดเชื้อใน Negative Ward เพียงแค่ 2 คน คิดเป็นร้อยละ 0.3 Negative Pressure Ward สร้างความมั่นใจในการปฏิบัติงานให้กับเจ้าหน้าที่ ในแง่ของ Patient Safety เรามีผู้ป่วยโควิดทั้งหมด 40,000 คน ได้รับการรักษาใน Negative Pressure Ward จำนวน 977 คน รวมทั้งคนไทยและคนต่างชาติ
ที่สำคัญเลยที่คิดว่าเป็นประโยชน์มากๆในแม่สอดแล้วก็ประเทศไทยนะก็คือเรื่องของการลดความชื้นค่ะความชื้นสัมผัสให้น้อยกว่า 60% เพราะว่ามันเนี่ยจะช่วยยับยั้งการเติบโตของเชื้อโรคได้ดี ทั้งเชื้อราไวรัสแล้วก็แบคทีเรียนะคะทำให้ความเสี่ยงในการติดเชื้อเนี่ยลดลงค่ะทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยครับ
SAIJO DENKI เทคโนโลยีฝีมือคนไทย ตามมาตรฐานสากล เพื่อคนไทยทุกคน